ผู้ป่วยเด็กจะแตกต่างกับผู้ป่วยผู้ใหญ่นะคะหนึ่งเลยก็คือเขาถูกแยกออกมาจากครอบครัวแล้วก็มาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาไม่คุ้นเคยสิ่งที่เขาต้องเจอก็คือในในกระบวนการรักษาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างมันก็มีในเรื่องของความเจ็บปวดอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเหมือนกับ support เขาด้วยในส่วนนี้นะคะก็คือเหมือนทำตัวเหมือนเป็นที่พึ่งให้กับเด็กด้วยอะค่ะมันก็มีความภาคภูมิใจในงานของเราเองด้วยค่ะคนไข้ของเราเป็นคนไข้วิกฤตใช่ไหมคะเวลาเด็กที่เขาดีขึ้นแล้วได้กลับบ้านแล้วจากเดิมที่เขาแบบอาการหนักนอนอยู่บนเตียงแล้ววันหนึ่งเขาเดินกลับมาหาเราแล้วเขาก็มาบอกว่าผมหรือหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะมันก็จะรู้สึกดีอะค่ะ
น้องเป็นโรค Apert syndrome ค่ะ เป็นกะโหลกเชื่อมติดก่อนวัย โรคนี้จะต้องมีการผ่าตัดแยกกะโหลกค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของมือเท้าที่ที่เป็นผิวหนังพังผืดติดกัน ก็ต้องผ่าตัดแยกอีกทีหนึ่ง ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็คือมีศูนย์สมเด็จพระเทพอะค่ะ รักษาเกี่ยวกับการแก้ไขบนใบหน้า แล้วก็สำหรับโรคน้องโดยเฉพาะเลย
ทีมคุณหมอเอยหรือว่าทีมของคุณพยาบาลเลยครับ ดูแลเราไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่คนไข้แต่ดูเราเหมือนเราเป็นคนในครอบครัว คอยบอกเราคอยเตือนเราเกี่ยวกับการดูแลของเขาทุกอย่าง ว่าจะทำไงไม่ว่าจะแบบอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าเรากลับบ้านไปแล้ว
ความเป็นหมอเด็กอะมันก็ยากแล้วมันก็มีสิ่งที่คาดหวังจากไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าความแบบที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจในตัวโรคเด็กได้เยอะค่ะเราก็ต้องค่อยๆแบบต้องใจเย็นแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้แบบเด็กที่มาหาเราวันนี้ค่ะเขาจะกลับบ้านไปแล้วแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ยังไงอะค่ะถ้าสมัยเด็กๆเราก็คิดว่าเป็นหมอเด็กก็คือหมอที่แบบรักเด็กชอบเล่นกับเด็กแต่พอมาปฏิบัติงานจริงๆมันก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเรารู้ว่าเราอดทนไปเพื่ออะไรอะมันก็ทำให้เราสนุกสนุกกับงานมากขึ้นนะคะ
ความสุขในการทำงานก็คือได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆอะค่ะเขามาอยากให้เราช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเขาดูแลเขาอะค่ะ ก็ถามว่าหนักไหมก็หนักค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเหนื่อยแล้วเราเห็นเด็กๆดูดีร่าเริงยิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ภูมิใจมันก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
เราจะบอกกับครอบครัวทุกครั้งอะค่ะว่าเมื่อลูกคุณป่วยคุณเศร้าได้คุณเสียใจได้แต่คุณอย่าร้องไห้ให้เด็กเห็นเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กเห็นว่าคุณร้องไห้เด็กจะรู้สึกว่าเขาว่าเป็นเยอะ กำลังใจเขาจะหดหายไปผูกพันนะคะเพราะว่าเด็กของเราจะไม่ใช่ว่ารักษาครั้งเดียวแล้วหายเลยคือเขาก็จะมาอยู่กับเราเรื่อยๆอะค่ะบางครั้งเขาก็ดูแลเรานะคะเพราะว่าเขาจะมีความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะเด็กๆบางทีเขาก็จะมีพลังดีๆที่ส่งต่อให้เราอะค่ะ
ในฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีการพัฒนานะคะแนวทางการรักษาให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะมีอาจารย์นะคะที่สามารถทำการผลิตเครื่องมือที่มาใช้กับผู้ป่วยเด็กบางประเภทนะคะแล้วก็ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้มากนะคะนอกจากนี้นวัตกรรมก็ยังรวมถึง การหาแนวทางการรักษาที่ดียิ่งขึ้นแนวทางการวินิจฉัยที่ทำให้วินิจฉัยได้รวดเร็วขึ้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ป่วยเลยนะคะจากที่เดิมเนี่ยอาจจะต้องเสียชีวิตหรือว่าพิการอย่างถาวรนะคะก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรอดชีวิตและมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
เราพบว่าจริงๆเด็กประมาณหนึ่งในสามของเด็กไทยเนี่ยค่ะเป็นภูมิแพ้ การที่เราจะเลี้ยงเด็กๆให้เขาแบบได้สัมผัสธรรมชาติบ้างมีชีวิตแบบธรรมชาติไม่รับประทานยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อโดยไม่จำเป็นจริงๆอันนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญสิ่งที่ดูเป็นนวัตกรรมมากๆที่เป็นเขาเรียกว่าจุดแข็ง ของเราก็คือว่าปัจจุบันเรามีวิธีการรักษาด้วยการปรับภูมิคุ้มกันอย่างเราเคยมีน้องที่โอ้โดนไข่นิดเดียวเงี้ยค่ะตาบวมหายใจไม่ออกเงี้ยค่ะตอนนี้เรารักษาด้วยวิธีนี้ตอนนี้เขากินไข่ได้ฟองหนึ่งละ
คนไข้เด็กณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าความก้าวหน้าทางวิทยาการเนี่ยมันมันเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นโรคซับซ้อนส่วนหนึ่งเนี่ยจะรอดชีวิต แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องกลับไปบ้านไปรับการดูแลรักษาต่อที่บ้าน เพราะฉะนั้นการสื่อสารเพื่อถ่ายทอดความรู้เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการดูแลคนไข้ให้ประสบความสำเร็จ เมื่อตรงนี้สำเร็จมันก็จะสื่อไปถึงการเรียนการสอนการวิจัยที่จะประสบความสำเร็จตามมาด้วย คนไข้ หมอคิดว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรืออาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่มาโรงพยาบาลด้วยความหวังเต็มเปี่ยม ว่าเราจะช่วยเขาได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโรคบางโรคเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้หายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่พวกเราทำได้คือเราสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของลูกเขาเนี่ยดีขึ้น ตามศักยภาพที่เขาสามารถที่จะมีได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องบอกเขาว่าความหวังนี้จะไม่มีทางเป็นความจริง ถ้าหากว่าเราทั้งสองฝ่ายไม่ร่วมมือกันนะคะ ให้ไปไปตามเป้าหมายที่เราทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีร่วมกัน ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกหรือเป็นบุคลากรของฝ่ายกุมารเวชศาสตร์นี้นะคะ เพราะว่าฝ่ายของเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ เดินหน้ามาได้ถึงณปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าพวกเราไม่มีความร่วมมือร่วมใจกัน หรือว่าเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหมอคิดว่าเรามีเป้าหมายอย่างเดียวกัน นะคะ คือดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดให้สมกับที่พ่อแม่และครอบครัวเขาเนี่ยไว้วางใจเรา